ด้ามฟรีไฟฟ้าไร้สายจาก OSUKA หรือว่าก๊อกแก๊กไร้สายนะครับเขาออกมาอยู่ 2 รุ่นด้วยกันนะตัวสั้นกับตัวยาว ตัวสั้นรหัสจะเป็น OCRW861 แล้วก็ตัวยาว 862 นะครับสำหรับทั้ง 2 ตัวเนี่ย 130 นิวตันเมตรเหมือนกันเป็นมอเตอร์แบบไร้แปรงฐานนะครับ ตัวสั้นยาวอยู่ที่ 39 ส่วนตัวยาวก็ 48 เซนนะครับ สามารถใช้งานได้แบบ 2 in 1 ขันน็อตแล้วก็ขันสกรูได้ด้วยนะ มอเตอร์เป็นแบบไร้แปรงฐานนะครับ สวิตช์ก็จะเป็นมือบีบยาวแบบนี้ใช้งานได้ง่ายนะครับ มีไฟ LED ส่องสว่างให้ด้วยนะสำหรับตัวนี้เนี่ยความเร็วรอบอยู่ที่ 250 รอบต่อนาที สามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้ ปรับตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนหัวบล็อกเนี่ยก็เป็นขนาด1/2 นิ้ว หรือว่า 4 หุน ในส่วนนี้ถือว่าให้มาดีเลยนะ เพราะว่าลูกบล็อก 4 หุนเนี่ยมันหาง่าย แล้วก็สามารถเสียบดอกไขควงก้านหกเหลี่ยมได้อีกด้วยนะครับ สวิตช์จะมีจุดล็อกด้วยนะ ป้องกันการกดโดนโดยไม่ได้ตั้งใจ มือจับหุ้มยางทำ texture จับได้แน่นถนัดมือดีนะครับ ก็เหมาะสำหรับเอาไว้ขันน็อตขันสกรูต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รถยนต์เครื่องจักรอื่นๆได้หมดช่วยการทำงานในการขันน็อตเนี่ยรวดเร็วทันใจมากขึ้น ท่านไหนที่สนใจอยากได้ไปใช้งานสามารถกดสั่งในตะกร้าได้เลย โดยที่ตัวเปล่าของตัวสั้นจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 บาทบวกลบ และถ้าเป็นตัวยาว 2,200 บาทบวกลบเท่านั้นนะครับ